วันแรกของการไปปล่อยอวนของยายนะ เรามาต่อกันนะ ยายก็วิ่งกลับมาไปเจอคลื่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วน่ากลัวมาก แต่โชคดีแฟนเป็นคนเก่งนะเขาเป็นคนลูกทะเลอ่ะ เขาสามารถพายายกลับมาได้ กลับมาถึงฝั่ง ยายดีใจมากกอดลูกร้องไห้ เพราะยายกลัวมากไงยายไม่เคยเห็นทะเลใช่ไหมยายก็กลัวมากพอกลับมาถึงโอ้ยดีใจถึงฝั่งได้เพราะถ้าเกิดเรือจมคุณคิดดูมันอยู่ในน้ำเห็นแต่น้ำกับฟ้ากับเรือลำเล็กๆเหมือนกับมะพร้าวลอยไปลอยมาต้งเต้งต้งเต้งฝ่าคลื่นฝ่าลมสำหรับคนสวนอย่างยายนะคนดอนเขาเรียกคนดอนอย่างยายนะมันน่ากลัวมากนะ แล้วนึกในใจถ้ายายจะไม่ไปได้ไหมนึกในใจ แต่ก็ถ้าไม่ไปแฟนก็กู้อวนคนเดียวไม่ได้ใช่ปะ อ่ะ ก็ภาวนาว่าอย่าให้มันถึงพรุ่งนี้ให้เวลามันหยุดอยู่แค่นี้ได้ไหมความกลัวของยายใช่ไหม แต่แล้วนั่นก็คือมันเป็นแค่ความคิดถูกปะ มันก็ถึงเวลาตอนเช้าจนได้ตอนเช้าก็ประมาณตี 5กว่าๆยายก็ลุกขึ้นนึ่งข้าว นึ่งข้าวเจ้านั่นแหละแต่ใช้ถ่าน ไม่ได้ใช้ฟืนนะใช้ถ่านเพราะว่าแม่สามียายเผาถ่านด้วยไม้กงกลาง ยายก็นึ่งข้าวคือกลับมาข้าวมันก็จะสุกพอดี ยายก็ไป เอาลูกไปฝากน้องสาวแฟนไว้ เพราะเราอยู่บ้านกันคนละหลังและแยกบ้านออกมาแล้ว อยู่คนละหลัง ก็ติดทะเลเหมือนกัน ติดทะเลแหละแต่อยู่คนละฝั่ง แม่แฟนน้องสาวน้องชายเตี่ยอะไรอยู่อีกฝั่งยายอยู่อีกฝั่งนะ แล้วแฟนก็เอาลูกใส่เรือเอาลูกใส่เรือแล้วก็วิ่งเรือไปบ้าน ไปบ้านของน้องสาวอ่ะ เตี่ยของแฟนนะมารับหลาน รับหลานขึ้นไป บนบ้านแล้วยายก็ออกเรือมาฝั่งมาทะเลเลยโชคดีมากเลยไม่มีคลื่นเลยใช่ไหมวันนั้น ไม่มีคลื่นแล้วเราก็วิ่งมาก็ไม่กี่นาที10กว่านาที20นาทีประมาณเนี้ยมันก็มาถึงอวนที่เราปล่อยไว้ เราก็จะจำได้นะเพราะก็จะใช้ธงสีต่างๆกันหรือไม่ก็ทุ่นต่างกันประมาณนี้ที่มันลอยน้ำตองแต่งตองแต่งตองแต่งอ่ะ ก็พอมาถึงก็จำได้ แฟนก็ สาวหัวดอง เขาเรียกหัวดองนะที่ก็มีหินถ่วงแล้วว่ามีธงปักเขาเรียกหัวดอง แฟนยายก็สาวหัวดองขึ้นมาสาวหัวดองอวนขึ้นมาเอาขึ้นบนเรือหนักมาก แต่ว่าอยู่ในน้ำไม่หนักนะแต่ว่าเวลาสาวขึ้นมาตรงจะขึ้นเรือโหโคตรหนักเลยหนักจริงๆ แล้วก็ค่อยสาวอวนไป แฟนก็บอกว่าให้ยายอ่ะ คอยใช้หางอ่ะ งัดซ้ายงัดขวาแล้วเดี๋ยวเขาจะสาวอวนแล้วมันจะไปตามแรงที่เขาสาวอวนเอง เขาก็สาวไปยายก็ไม่เคยเห็นนะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเขาสาวอวนจริงๆปล่อยอวนจริงๆด้วยตัวยายเองอ่ะนี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกพอสาวมาสักพักก็จะมีปลาติดมา เป็นปลาใบปอ เป็นปลาคลืดคาด เป็นปลาจวดอะไรประมาณนี้สาวขึ้นมาสาวขึ้นมาก็มีหอยเป็นหอยหนาม สมัยก่อนยายจำได้นะหอยหนามเนี่ยมันจะมีตัวหอยอยู่ข้างใน เขาเรียกหอยอะไรหอยเสฉวนใช่ไหมปูเสฉวนใช่ไหม แล้วเวลามีงานวัดมีงานไหนนะเขาจะเอาปูเสฉวนเนี่ยแหละไปขายยายก็เคยซื้อมาเลี้ยงไม่กี่วันมันตายฉิบเลย เพราะว่าเราไม่รู้ไงจริงมันกินขี้เลนใช่ไหมกินขี้เลนกินสัตว์เล็กๆอยู่ตามป่าขี้เลนไงแล้วมันอยู่น้ำเค็ม แต่เราไม่รู้ไงเราก็เอาไปเลี้ยงน้ำจืดมันก็ตายเลยตัวไม่กี่ตังค์50 ตังค์หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า มันไม่มีตัวปูเสฉวนอาศัยทีนะมันเป็นตัวหอยเพราะว่ามันน้ำลึกปูเสฉวนมันจะอยู่ชายฝั่งไง ก็ค่อยสาวขึ้นมาก็จะเจอปลาไปเรื่อยแล้วมันก็เจอกุ้งมังกรโหกุ้งมังกรตัวใหญ่มาก ตัวสีเขียวท้องสีเหลืองดีดดังปอบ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 เลยมันดีดอะ ยายก็ดีใจแฟนก็ดีใจพอเจอกุ้งเขาก็จะดีใจประมาณเนี้ย แล้วก็ค่อยๆสาวสาวสาวไปเรื่อยๆก็ได้กุ้งหลายตัวนะได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาได้เยอะ ก็มันมีอวนอยู่สองปากเขาเรียกเป็นปากนะปากที่หนึ่งสาวหมดไป สาวก็วิ่งเรือไปอีกหน่อยนึง ไม่ห่างกันมากอะวิ่งเรือไปอีกเพื่อที่จะไปสาวดองต่อไป เอาไปเพื่อไปสาวหัวต่อไปประมาณเนี้ย ก็พอไปถึงก็สาวสาว แล้วแฟนก็บอกว่าให้ยายถือท้ายยายถือท้ายเป็นนะแฟนหัดให้ถือท้ายเป็นวิ่งเข้าวิ่งออกเป็นตามซอยแคบๆอ่ะก็พอจะวิ่งได้แต่จอดไม่เป็นประมาณนี้ยังจอดเรือไม่เป็น ก็พอมาถึงฝั่ง น้องสาวเตี่ยแม่อะไรก็มายืนดู น้องชายมายืนดูว่าได้กุ้งกี่ตัววันนั้นเราได้ประมาณกุ้งปูปลายังเยอะนะ ยายกับแฟนน่ะปล่อยอวนสองปาก ได้กุ้งมังกรเป็นเข่งนะถ้าสมัยนี้ก็เล่นเป็นหมื่นอ่ะแต่สมัยก่อนมันโล70 บาท โล70 บาทเองนะกุ้งมังกรอ่ะจะเป็นเจ็ดสีเลยเขาไม่แยกเจ็ดสีกุ้งอะไรเขาไม่แยก ก็ยายก็จะ มาแกะยังแกะไม่เป็น แฟนเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาเอาเอง เอาออกเอง เอาออกจากอวนเอง กุ้งอ่ะเพราะยายยังทำไม่เป็นเดี๋ยวตีนหักแล้วมันจะหมดราคาประมาณเนี้ย ยายก็เลยช่วยเอาแต่ปลาออก ช่วยเอาแต่ปลา อะไรออกใช่ไหมเอาปลาออกมา ก็เป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะหมดอ่ะ แล้วก็เอาไปขายบ้านพี่สาวของแฟนเนี่ย ทีนี้มันไม่จบอยู่แค่นั้นนะมันไม่จบอยู่แค่นั้นนะการวางอวนมันไม่จบแค่นั้นนะ ก็ขึ้นมากินข้าวยายเข้าใจว่ามันคงจะจบแล้วเดี๋ยวตอนเย็นคงไปปล่อยใหม่ปกติมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เลย แล้วยายก็ขึ้นไปกินข้าวไปเล่นกับลูก ก็นึกว่ามันคงจะจบแล้วล่ะ มันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะปล่อยอวนแล้วกู้อวนแล้ว ปลดปลาออกแล้วอะไรแล้วก็พาปลาไปขายแจกพี่น้องกันบ้างอะไรบ้างแต่กุ้งมังกรเขาไม่เอากันนะก็เราก็พาไปขายวันนั้นได้กี่ร้อยไม่รู้ยายไม่รู้ ก็พอกลับมากินข้าวกินปลาเสร็จก็นอนกันแป๊บหนึ่ง แล้วแฟนยายบอกว่าไปเซาะอวนกัน ยายถามไปเซาะอวน อวนอะไรต้องเซาะเซาะคืออะไรแกก็บอกว่าคือเอาขยะออกเอาเปลือกหอยเอาอะไรออกประมาณเนี้ย ยายก็ไม่เป็นอีกแหละ พอเสร็จแล้วก็เอาลูกไปด้วย เอาลูกไปด้วยในเรือนั่งได้ นั่งที่ร่มๆมานั่งได้ ก็เอาลูกไปด้วยไปเซาะอวน ก็เพิ่งมาเห็นเดี๋ยวนี้ก็คือเซาะอวนก็คือการเอาขยะออกจากอวนแล้วก็กองอวนให้สวยงามเพื่อที่จะไปปล่อยตอนเย็นอีกนะ ก็วิธีเซาะอวนก็คือ ตีนอวนก็คือที่ว่าเขาเรียกหัวดองที่มีตะกั่ว มันมีตะกั่วร้อยเอาไว้เพื่อถ่วงน้ำหนักให้อวนมันจม แล้วก็ด้านบนเขาเรียกกระสงมันก็จะมีเป็นพลาสติกลูกกลม มีเป็นพลาสติกมั่งเป็นโฟมมั่งแต่ของยายอะเป็นโฟมสลับกับพลาสติกเพื่อที่จะให้อวนมันลอยแล้วยืนขึ้นไง ก็แฟนยายอะ ก็อยู่ตรงตะกั่วยายอยู่ตรงกระสงเขาเรียกกระสงนะที่เป็นตัวที่ลอยน้ำอะที่เป็นโฟมกับเป็นพลาสติกอะ แล้วก็ค่อยตั้งหัวดองให้อย่างดีคือไม่ให้มันรวมกันอะ แล้วก็เอาขยะออก เอาขยะออก ในอวนจมเนี่ยอะไรที่ยากที่สุดรู้ไหมก็คือหอยหนามนั่นแหละที่ยายบอกว่าเขาเหมือนกับหอยไอ้นั่นอ่ะเหมือนกับหอยเสฉวนเหมือนกับปูเสฉวนอ่ะต้องเอาค้อนมาทุบ ใช้ค้อนเลยแฟนยายใช้ค้อนเลยทุบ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 แล้วก็ค่อยสาวค่อยซ้อซ้อซ้อใช้เรือสองลำ อีกลำหนึ่งอ่ะ อีกลำเนี่ยสาวอวนขึ้นมาตอนที่เราไปกู้อวนใช่ไหม พออีกลำหนึ่งก็คือเอาขยะออกก่อนเอาขยะปลดหอยปลดปลาเน่าๆอะไรออกให้หมดเลย พอเอาออกหมดแล้วนะ ก็จะต้องไปเรียงให้สวยงามกระสงก็แนวกระสงตะกั่วก็อยู่ตะกั่วพูดง่ายๆดองมันอะไรก็คือแยกเพื่อที่จะเวลาปล่อยเราปล่อยได้ง่ายไง ก็คือสาวกลับไปกองเหมือนเดิม กว่าจะเสร็จหลายชั่วโมงเลย นั่งจนเมื่อยเลยแหละ นี่คือการเซาะอวน ที่ยายไม่เคยรู้จัก แล้วก็มาได้รู้จัก แล้วก็การปล่อยอวน การปล่อยอวน การหาเขาเรียกหินกองใช่ไหมการหาหินกอง ที่ว่าจะปล่อยอวนแล้วดูแนวภูเขาดูแนวเกาะดูแนวน้ำดูการไหลของน้ำ นี่สำหรับยายคือความรู้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ปล่อยอวนที่ยายปล่อยนั่นคืออวนตัวอวนมันจะเป็นสีเขียว ก็หน้ากว้างนะประมาณสัก2 เมตรหน้ากว้างนะ แต่ยาวหนูยาวมากยายยาวละยาวหลายร้อยเมตรเลย ยาวหลายร้อยเมตรเลย เวลาปล่อยก็โยนกระดองเอาโยนดองลงไปแล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆซัดปล่อยซัดปล่อย ตัวดองมันจะลากลงไปลากลงไปในน้ำอ่ะจนสำเร็จ ค้างไว้1 คืนแล้วก็กู้ แล้วก็ปลดปลาแล้วก็เอาไปขายแล้วก็มาเซาะอวนมันจะเวียนเวียนซ้ำๆอยู่แบบนี้นะ อวนแบบนี้ที่ว่าเขาลอยกุ้งมังกรเขาเรียกว่าอวนจม วันหลังยายจะมาเล่าความรู้ใหม่ๆให้อีก นี่แค่ครั้งแรกนะ และเดี๋ยวครั้งต่อๆไปมันจะมีอะไรที่น่าสนใจน่าเรียนรู้และก็เป็นประโยชน์กับคนที่ไม่เคยรู้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ